สวัสดีคุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับ ผมประจำวันศุกร์ที่ 4 มีนาคมนะครับพุทธศักราช 2565 กันอีกเช่นเคยนะครับผมเหมือนเดิมครับก่อนอื่นนะฮะเรามาอัปเดตนะครับผลการแข่งขันที่เราได้วิเคราะห์กันไว้เมื่อวันก่อนนะครับคู่แรกเป็นทางลูตันทาวน์กับเชลซีนะครับในศึกเอฟเอคัพคู่นี้ผมมองว่าเชลซีเนี่ยที่เพิ่งพลาดแชมป์จากคาราบาวคัพมาน่าจะผลักดันตัวเองไม่ให้พลาดใน เอฟเอคัพอีกนะครับซึ่งจบเกมนะครับพวกเขาน่าจะเก็บชัยชนะมาได้นะคู่นี้นะสุดท้ายนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้จริงๆนะครับจากลูกากูนะครับที่ยิงประตูชัยให้ในนาทีที่ 79 นะครับเป็นเชลซีนะครับที่ผ่านเข้ารอบไป นะครับคู่ที่2เซาท์แฮมป์ตันกับเวสต์แฮมนะครับคู่นี้ ผมมองว่าน่าจะเสมอนะทั้งฟอร์มในบ้านของนักบุญเองแล้วก็ฟอร์มโดยรวมของขุนค้อนในช่วงหลังเนี่ยก็ เริ่มกลับมาดีนะครับทั้งคู่น่าจะกินกันไม่ลงนะครับแต่ผลสุดท้ายครับนัดนี้เซาท์แฮมป์ตันเล่นดีเกินคาดนะครับแม้ว่ารูปเกมจะสูสีมากๆกันนะครับแต่นักบุญใช้โอกาสคุ้มครับ3เม็ดที่ยิงตรงกรอบเนี่ยเข้าประตูทั้งหมดเลยนะครับสุดท้ายก็เก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่3ครับ มายอร์ก้ากับเรอัลโซเซดัดนะครับคู่นี้ฟอร์มค่อนข้างสูสีเลยนะครับแต่ผมแอบเชียร์โซเซดัดนะเนื่องจากว่าแต้มนี้สำคัญต่อพวกเขามากนะครับในการที่จะลุ้นสิทธิ์ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแต่สุดท้ายนะครับทางโซเซดัดก็ทำได้นะครับซึ่งนัดนี้ต้องยกนิ้วให้กับมิเกลเมริโน่นะครับยกนิ้วกลาง <laughs> ขออภัยนะยกนิ้วโป้งให้นะฮะไม่ใช่นิ้วกลางนะฮะ เล่นมุกนิดนึงนะครับยกนิ้วโป้งขออภัยยกนิ้วโป้งให้ทางมิเกลเมริโน่เลยนะครับเป็น MVP ในนัดนี้ไปกับ1ประตูกับ1แอสซิสต์นะครับสุดท้ายโซเซดัดเก็บชัยชนะไปนะครับคู่สุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลกับนอริชนะครับคู่นี้ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผม จบเกมนะครับก็เป็นมินามิโนะนะครับเหมาไป2ประตูนะครับพาทีมเข้ารอบไปแบบหล่อๆเลยนะครับสุดท้ายนะครับสรุปเลยนะครับเราวิเคราะห์กันไปถูก3คู่พลาดคู่เดียวนะแม่ เกือบหล่อนะฮะวันนี้นะครับจะเอิดสักหน่อยไม่ได้เลยนะครับเอาละฮะพักจากตรงนั้นนะครับมาดูในส่วนของวันนี้บ้างนะครับวันนี้ ก็มี4คู่เหมือนเดิมนะครับ4คู่จาก4ลีกใหญ่เลยนะครับ คู่แรกจากบุนเดสลีกานะครับเป็นอาร์เมเนียบิเลเฟลด์นะครับพบกับเอาก์สบวร์กนะครับคู่ที่2อินเตอร์มิลานพบกับซาแลนิตาน่าในการศึกเซเรียอานะครับคู่ที่3เป็นลาลิก้านะครับอาลาเบสพบกับเซบีย่าและสุดท้ายที่ลีกเอิงนะครับเป็นลอริยองพบกับโอลิมปิกลียงนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับ คู่แรกของค่ำคืนนี้ เตะดึกเลยนะครับ ตี 2:30 นะครับเริ่มมาก็ดึกเลยนะครับเป็นอาร์มีเนียบิเลเฟลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอาส์บวกนะครับในศึกบุนเดสลีกานะครับก่อนอื่นเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเจ้าบ้านนะครับอาร์เมเนียบิเลเฟลนะครับทีมจากอันดับที่ 14 มี 25 แต้มนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอาส์บวกนะครับทีมจากอันดับที่ 15 นะครับมี 23 แต้มแต้มห่างกันเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นเองกับเอาส์บวกเนี่ย มีแต้มเท่ากับเฮเธอร์เบอร์ลินนะครับ23 แต้มเท่ากันกับส่วนเฮเธอร์เบอร์ลินนั้นประตูได้เสียแย่กว่านะครับอยู่ในโซนตกชั้นนะ โดย 7 ครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็เป็นทางเอาส์บวกนะครับที่ยังไม่แพ้กับอาร์เมเนียบิเลเฟลเลยสักนัดนะครับชนะไป 5 เสมอ 2 นะครับเสมอ 2 นี่คือ 2 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเล่นในบ้านเอาส์บวกทั้งคู่นะครับจบที่เสมอ 1-1 และ 0-0 ครับเมื่อปีที่แล้วทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะครับของทั้งคู่ใน ฤดูกาลนี้กันนะครับในส่วนของเกมเหย้านะครับของบิเลเฟลนั้น 12 นัดล่าสุดเนี่ย ในลีกนะครับชนะไปเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นเองหนักเสมอนะเสมอ7นะครับแพ้3นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ rate ที่ 16.7% เท่านั้นเองนะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับของเอาส์บวกก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ12 นัดเนี่ยชนะไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแพ้7เสมอ4นะครับได้ไปแค่ 8.3% เท่านั้นเองนะครับค่อนข้างแย่นะทั้งเกมเหย้าในบ้านและก็เกมเยือนของเอาส์บวกนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดของทั้งคู่นะครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับ10 นัดล่าสุดของบิเลเฟลเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ กลางๆนะครับชนะ4แพ้3เสมอ3นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเลเวอร์คูเซนนะครับ ก็โดนเลเวอร์คูเซนอัดกลับมาเละเทะเลยนะครับจบที่สกอร์0-3 แพ้ มือเปล่ากลับบ้านไปในนัดล่าสุดนะครับซึ่งก่อนนั้นสามารถเก็บชัยชนะเหนือยูเนียนเบอร์ลินได้นะครับในเกมที่เปิดบ้านนะครับด้วยสกอร์1-0นะครับในส่วนของเกมในบ้านของบีเลเฟลนะครับ4นัดล่าสุดที่เปิดบ้านเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะฮะ ยังไม่แพ้เลยสักครั้งนะครับจบที่ชนะ2เสมอ2นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเกมในบ้านของบีเลเฟลช่วงหลังๆมานะครับมาดูทางฝั่ง ทีมเยือนนะครับเอาส์บวกนะครับ10นัดล่าสุดชนะไปได้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ก็เสมอ5แพ้4หนักเสมอนะนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับรองจ่าฝูงของลีกนะครับเก็บสามารถยันเสมอไปได้นะครับด้วยสกอร์1-1สามารถ ขวาง ฟอร์มอันดุเดือดของดอร์ทมุนด์ไปได้ในนัดล่าสุดนี้ไม่ธรรมดานะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับของเอาส์บวกนะครับ4ครั้งล่าสุดที่ไปเยือนนะครับยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยนะครับดีที่สุดก็คือเสมอนะครับกับเฟือร์สนะครับทีมอันดับท้ายของตารางนะครับเท่านั้นเองนะครับที่เหลือแพ้รวดเลยใน3นัดล่าสุดที่ออกไปเยือนนะครับก็น่าเป็นห่วงนะในส่วนของเกมเยือนของเอาส์บวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะครับของทั้ง 2 ทีมในนัดนี้นะครับอาร์มิเนียบิเลเฟลวันนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับนัดนี้เจ้าบ้านขาดแค่มานูเอล บิเอลนะครับที่เจ็บนะครับที่เหลือฟิตพร้อมนะครับในส่วนของบิเลเฟลนะในส่วนของเอาส์บวกนะครับวันนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-4-2 นะครับนัดนี้จะไม่มีโรเบิร์ตกุมนี่นะครับโทเบียสโตรโบนะครับเฟเดริกวินเทอร์แล้วก็อัลเฟรดฟินโบกานะครับฟินโบกาซันนะครับที่เจ็บนะครับ รวมไปถึงแอนดี้เซกวิกกี้ครับที่ติดโควิดนะครับ 5-6 คนขาดไปสำหรับเอาส์บวกในนัดนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเสียเปรียบอยู่พอสมควรนะครับสรุปกันเลยนะครับคู่นี้นะครับจากสถิติที่พบกันนะครับเป็นทางบิเลเฟลที่ยังไม่สามารถเอาชนะเอาส์บวกได้เลยสักนัดนะครับแต่ว่า 2 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจ้าบ้านถือว่าทำได้ดีนะครับยันเสมอไปได้ทั้ง 2 นัดในส่วนของเอาส์บวกนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับเกมในบ้านของบิเลเฟลนั้นแข็งแกร่งมากนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับจาก4นัดล่าสุดนะครับซึ่งทางเอาส์บวกเองนะครับแม้ว่าจะไม่สามารถเก็บชัยชนะ ได้มา3นัดติดแล้วนะครับโดยรวมนะ แต่ว่าในนัดล่าสุดเนี่ยยังสามารถยันเสมอกับดอร์ทมุนด์กับทีมรองจ่าฝูงที่ฟอร์มโคตรดุไปได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแต่ทว่าตอนนี้ทั้งคู่เรียกได้ว่าอยู่ตรงปากเหวเลยนะครับซึ่งคะแนนเนี่ยห่างจากโซนตกชั้นไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งคาดว่าทั้งคู่น่าจะนัดนี้จะ play safe นะ ผมมองว่าน่าจะจบลงที่การเสมอแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มสำหรับคู่ของอาร์มิเนียบิเลเฟลกับเอาส์บวกนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่2นะครับย้ายมาที่เซเรียอานะครับเป็นอินเตอร์มิลานนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาแลนิตาน่านะครับคู่นี้เตะกันดึกอีกนิดนึงนะครับ 02:45 นะครับคืนวันศุกร์ตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับอินเตอร์มิลานนะครับตอนนี้อยู่ที่อันดับ3นะครับมี55แต้มนะครับแข่งน้อยกว่าอินเตอร์มิลานกับนาโปลีอยู่นัดหนึ่งนะครับ จะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของซาแลนิตาน่านะครับทีมจากอันดับบ๊วยของตารางที่มี15แต้มนะครับที่ตอนนี้แข่งไป25นัดเท่านั้นเองครับน้อยกว่าเพื่อนๆไป2นัดนะครับ โดยล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็เป็นอินเตอร์มิลานนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปนะครับด้วยสกอร์แบบถล่มทลายนะ5-0นะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะครับของ ทั้งคู่ในฤดูกาลนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ เกมเหย้านะครับของอินเตอร์มิลานในฤดูกาลนี้นะครับ13 นัดนะครับชนะไป 9 แพ้ 2 เสมอ 2นะครับถือว่าดูดีนะเกมเหย้าของอินเตอร์มิลานในฤดูกาลนี้นะครับอยู่ที่ 69.2% นะครับดูดีมากนะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับของซาแลนิตาน่านะครับ13 นัดเท่ากันนะครับ ชนะเพียงแค่2นัดเท่านั้นเองครับแพ้ไปถึง9นะฮะสถิติ convert กันเลยนะครับอยู่ที่ 15% นะครับในส่วนของ เกมเยือนของซาแลนิตาน่านะครับโอ้โหเสียประตูไปถึง30ประตูเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดนะครับของทั้งคู่นะครับเริ่มที่เจ้าบ้านกันก่อนนะฮะ10 นัดล่าสุดของอินเตอร์มิลานนะครับค่อนข้างแผ่วนะครับช่วงหลังมานี้นะดักเสมอนะครับเสมอ5นะครับชนะ2แพ้3นะครับนัดล่าสุดนะครับ โคปาเดเรนะครับสามารถ สู้กับ เอซีมิลานได้แบบสูสีเลยนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานในนัดล่าสุดนี้นะจบในเวลาไปนะครับเสมอกันไปแบบไร้สกอร์นะครับก่อนหน้านั้นแม้ว่าจะไม่สามารถเก็บชัยชนะไปได้มา3นัดติดนะครับแต่นัดล่าสุดที่เล่นกับเอซีมิลานเนี่ยพวกเขาก็โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเกรดพวกเขาไม่ได้ตกแต่อย่างใดนะครับเล่นได้สมศักดิ์ศรีมากนัดล่าสุดนี้นะครับในส่วนของเกมรับในบ้านนะครับของอินเตอร์มิลานนะครับ5-6 ครั้งล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านนะครับก็แพ้ไป3ครั้งนะครับชนะไป2ครั้งเสมอครั้งหนึ่งครับเสมอกับเอมโปลีแล้วก็แพ้กับซัสซาโลนะครับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เอซีมิลานนะครับก็ถือว่าแพ้ให้กับทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับสำหรับเกมในบ้านของอินเตอร์มิลานก็ถือว่ากลางๆนะครับไม่ได้แย่นะในส่วนของทีมเยือนนะครับซาแลนิตาน่า10 นัดล่าสุดเนี่ย ย่ำแย่ของจริงนะครับอันนี้นะชนะเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแพ้5เสมอ4นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของโบโลญญานะครับ เสมอไปนะครับก่อนนั้นก็เปิดบ้านรับการเยือนของเอซีมิลานนะครับก็เสมอไปนะครับตอนนี้ซาแลนิตาน่าเสมอมา3นัดติดแล้วนะครับ ในส่วนของนะครับ เกมเยือนนะครับของซาแลนิตาน่านะครับ6ครั้งล่าสุดนะครับที่ออกไปเยือนชนะเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับในนัดที่ไปเยือนกับเวโรนานะครับที่เหลือยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับดีที่สุดก็คือเสมอกับเจนัวนะครับเท่านั้นเองนะครับก็น่าเป็นห่วงสำหรับเกมเยือนของซาแลนิตาน่าและก็ฟอร์มโดยรวมของเขาในฤดูกาลนี้นะครับ มาดูความพร้อมนะครับของทั้ง2ทีมในนัดนี้นะครับ นัดนี้อินเตอร์นะครับน่าจะ ใช้แผนเดิมจากนัดที่แล้วนะครับน่าจะเป็น 3-5-2 นะครับที่แผนนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับโดยให้ ลาคาโรมาติเนสลูกาเอดิเซโกนะครับยืนลากตาข่ายอยู่ข้างหน้าทั้งคู่นะครับในส่วนของซาแลนิตาน่านะครับนัดนี้น่าจะขาดอีวานราโดวานโนวิชนะครับมาเตโอเจรีนะครับอันเดรอาเซียโฟนนะครับแล้วก็ มาดูกูลิบาลีนะครับที่เจ็บนะครับรวมไปถึงฟรองก์เรเบรี่นะครับที่แกเพิ่งประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับอาจจะยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงที่นี่นะครับสำหรับคู่นี้นะสรุปกันเลยแล้วกันนะครับนัดนี้อินเตอร์มิลานนะครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับหลังจากนะครับสถิตินะครับที่เก็บชัยชนะไม่ได้มา3นัดติดนะครับ ก่อนที่จะนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับ AC มิลานไปแบบดุเดือดครับซึ่งก็แสดงเห็นว่านะครับพวกเขาฟอร์มกลับมาแล้วนะครับส่วนทางทีมเยือนนั้นนะครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะหมดหวังแล้วนะครับที่จะกลับมาขึ้นอยู่ในโซนปลอดภัยครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครมา 6 นัดติดครับและฤดูกาลนี้เนี่ยก็แพ้ไปถึง 17 นัดนะครับเสียประตูไปรวมๆเกือบ5โหลเลยนะครับสำหรับซาแลร์นิตาน่านะนัดนี้น่าจะเป็นอินเตอร์มิลานนะครับที่สามารถเก็บ 3 แต้มแล้วก็ขยับขึ้นจากอันดับ 3 ไปอยู่ตำแหน่งจ่าฝูงได้ทันทีนะครับสำหรับคู่ของอินเตอร์มิลานกับซาแลร์นิตาน่านะครับมาถึงคู่ที่3นะครับไฮไลท์นะครับของค่ำคืนนี้เลยนะครับผมว่าคู่นี้นะเป็น เซบีย่านะครับมาเยือนกับอาลาเบสนะครับคู่นี้เป็นอยู่ในศึกลาลิก้านะครับเตะตี 3นะครับคืนวันศุกร์ตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นอาลาเบสนะครับเจ้าบ้านนะครับทีมจากอันดับที่19ที่ตอนนี้มี21แต้มเท่านั้นเองนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนเซบีย่านะครับรองจ่าฝูงนะครับที่ตอนนี้มี54แต้มนะครับแต้มห่างกัน33แต้มนะครับตัวเลขสวยเลยทีเดียวนะครับ โดย 10 ครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็ไปทางเซบีย่านะครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่านะครับชนะไปได้ 5 ครั้งนะครับอาลาเบสชนะไปได้ไปแค่ครั้งเดียวเสมอกัน 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุดเป็นเซบีย่านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาลาเบสนะครับจบที่เสมอ2-2 แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับก็ก่อนนั้นนะครับเซบีย่าก็เก็บชัยชนะไปนะครับในบ้านอีกครั้งหนึ่งครับด้วยสกอร์1-0 ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเจอกันไป 3 ครั้งนะครับเซบีย่ายังไม่แพ้ให้กับอาลาเบสเลยสักครั้งนะครับก็ถือว่าได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมในฤดูกาลนี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนะฮะจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ มาแล้ว เกมเหย้านะครับของอาลาเบสในฤดูกาลนี้นะครับ13 นัดเนี่ย ชนะไป 4 แพ้ 6 เสมอ 3 นะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับอยู่ประมาณ คะแนนรวมอยู่ที่ 30.8% นะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับของเซบีย่านะครับไม่ค่อยน่า เล่นไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่ในเกมเยือนของเซบีย่าจากสถิตินี้นะ 13 ครั้งนะครับชนะ 5 นะครับเสมอ 6 แพ้ 2 นะครับ เสมอเยอะไปหน่อยนะครับอยู่ที่ 38.5% นะครับซึ่งหากมองจากตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสูสีกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดของทั้งคู่นะครับเริ่มที่เจ้าบ้านกันก่อนนะฮะ อาลาเบส 10 นัดล่าสุดเนี่ยชนะไปเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นเองนะครับแพ้ 5 เสมอ 3 นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเกตาเฟ่นะครับก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับจบที่เสมอนะครับ2-2 ทำให้อาลาเบสตอนนี้เนี่ย เก็บชัยชนะไม่ได้มา 2 นัดติดแล้วนะครับจากนัดก่อนนั้นไปเยือนเรอัลมาดริดนะครับโดนจ่าฝูงครับอัดมาเละเลยนะครับ3-0นะครับในส่วนของเกมในบ้านนะครับของอาลาเบสนะครับ4ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านเนี่ยเพิ่งมาเก็บชัยชนะเหนือบาเลนเซียในนัดล่าสุดนี้เท่านั้นเองนะครับหลังจากเก็บชัยชนะไม่ได้เลยเป็น3นัดติดจากบาร์ซ่าแอตเลติกบิลเบาแล้วก็เรอัลโซเซดัดนะครับก็ถือว่า <coughs> มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับในส่วนของ เกมรับในบ้านของอาลาเบสนะครับในส่วนของทีมเยือนนะครับเซบีย่านะครับ10 นัดล่าสุดค่อนข้างดูดีเลยนะครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้เพียงแค่ 2 เท่านั้นเองนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลเบติสนะครับเก็บชัยชนะไปด้วยสกอร์2-1 หลังจาก พลาดท่านะครับแพ้ให้ดินาโมซาเกร็บในศึก ยูโรปาลีกนะซึ่งไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่นะก็โดยรวมก็ทำให้พวกเขาเข้ารอบต่อไปได้อยู่นะครับสำหรับเซบีย่านะในส่วนของเกมเยือนนะครับเซบีย่านะครับ5 ครั้งล่าสุดนะครับที่ออกไปเยือนนะครับก็แพ้ 2 ครั้งนะครับให้ดินาโมซาเกร็บกับ เรอัลเบติสนะครับที่เหลือก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยกับเสมอไปทั้ง 3 นัดนะครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ในส่วนของ เกมเยือนของเซบีย่านะครับมาดูความพร้อมนะครับของทั้งคู่ในนัดนี้นะครับ วันนี้อาลาเบสนะครับคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-3-3 นะครับน่าจะขาดแค่มาดู NDI นะครับที่ติดโทษแบนเนื่องจากใบเหลืองสะสมครบจากนัดที่แล้วที่เจอกับเกตาเฟ่นะครับซึ่งนัดนี้ก็ไม่มีรายงาน ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเพิ่มนะครับ ซึ่งในส่วนของ NDI ที่ขาดไปน่าจะได้เฮอร์พอนส์นะครับลงมาแทนนะครับส่วนทาง เซบีย่านะครับก็น่าจะมาในแผนเดียวกันนะครับนัดนี้จะยังไม่มีซูโซ่นะครับที่คาดว่าน่าจะเจ็บยาวไปถึง ช่วงเมษาเลยนะครับส่วนทางเอริกลาเมล่านะครับดาวเตะชาวอาร์เจนตินาเนี่ยก็เริ่มกลับมาซ้อมเต็มตัวแล้วนะครับเราอาจจะได้เห็นเขามานั่งบนมานั่งสำรองก็ได้นะครับในนัดนี้ครับแล้วก็อเลฮันโดรโกเมสนะครับที่เจ็บจากนัดที่แล้วในช่วงครึ่งแรกเนี่ย นัดนี้ก็ต้องรอประเมินความฟิตอีกทีหนึ่งว่าจะกลับมาลงสนามได้ไหมนะครับรวมไปถึงทาง นัดนี้นะครับจะได้ดิเอโก้คาร์ลอสแล้วก็เคซุสนาบาสนะครับลงมาเล่นแนวหลังประสานงานกับชูกุนเด้นะครับที่หลังมาที่กลับมาจากโทษแบนแล้วนะครับเรียกได้ว่าแนวหลังแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับนัดนี้สำหรับเซบีย่านะครับสรุปเลยนะครับคู่นี้นะครับจากสถิติทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชี้ไปที่เซบีย่านะครับที่แข็งแกร่งกว่าแน่นอนนะครับทั้งจากสถิติการพบกันนะครับเซบีย่าเนี่ยตอนนี้นะครับไม่แพ้กับอาลาเบสมา 8 นัดติดแล้วนะครับจากทุกรายการนะครับตั้งแต่ปีน่าจะ 2018 นู่นแหละนะครับรวมไปถึงฟอร์มของอาลาเบสนะครับเองที่ล่าสุดเนี่ย 14 นัดล่าสุดจากทุกรายการนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทางเซบีย่าช่วงก่อนเนี่ยมีปัญหากับนักเตะที่เจ็บนะครับมากมายเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทยอยกลับมาฟิตพร้อมนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทีมเยือนอย่างเซบีย่านะครับจบเกมนี้เซบีย่าไม่น่าพลาดนะครับคู่ของอาลาเบสกับเซบีย่านะครับจบเกมเป็นชัยชนะของเซบีย่าอย่างแน่นอนนะครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับปิดท้ายกันที่ลีกเอิงนะครับ เป็นทางลอริยองนะครับจะเปิดบ้านรับการมีของโอลิมปิกลียงนะครับแต่ตี 3เวลาเดียวกันกับคู่ของอาลาเบสกับเซบีย่าแล้วก็คุณผู้ดูผู้ฟังก็เลือกชมเอาเลยได้เลยนะครับชอบคู่ไหนก็จัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับลอริยอง ทีมจากอันดับที่ 16 ครับตอนนี้มี 24 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียงนะครับทีมจากอันดับที่ 10 นะครับตอนนี้มี 38 แต้มแต้มห่างกัน 14 แต้มนะครับโดย 10 ครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันค่อนข้างสูสีเลยนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละ 3 ครั้งนะครับเสมอ 4 นะครับนัดล่าสุดที่เจอกันก็จบลงด้วยการเสมอในบ้านของลียงนะครับด้วยสกอร์1-1 นะครับซึ่ง ปีที่แล้วนะครับเจอกัน 2 ครั้งในบ้านของลียงทั้งคู่เลยนะครับก็จบเกมนะครับเป็นทั้ง2นัดลียงยังไม่แพ้ให้กับลอริยองเลยแล้วก็เก็บชัยชนะไปได้ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อต้นเดือน 5 นะครับปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมในฤดูกาลนี้ของทั้งคู่กันนะครับเกมเหย้านะครับของลอริยงนะครับ12 นัดล่าสุดเนี่ยชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับเลขสวยเลยทีเดียวนะครับเกมเหย้าของลอริยงในฤดูกาลนี้นะครับอยู่ที่ 33.3% นะครับในส่วนของเกมเยือนของลียงนะครับโอ้โหค่อนข้างลำบากนะครับ12 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้3นะครับขออภัยนะครับแพ้5นะครับชนะ 3 เสมอ4นะครับอยู่ที่ 25% เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเกมเยือนของลียงในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู สถานการณ์ล่าสุดของทั้งคู่นะครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะลอริยงนะครับ10 นัดล่าสุดนะครับลอริยอง10 นัดล่าสุดเนี่ยชนะไปเพียงแค่2 ครั้งเท่านั้นเองค่อนข้างลำบากเลยนะฮะแพ้ 5 เสมอ 3 นะครับนัดล่าสุดนี้ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับบุกไปเยือนแบรสนะครับ จบสกอร์ที่1-0นะครับเก็บชัยชนะกลับบ้านไปนะครับซึ่งก่อนนั้นนะครับลอริยองเก็บชัยชนะไปได้มา2นัดติดนะครับนัดที่เจอกับมงปลีเย่แล้วก็โมนาโกก็มาปลดล็อกในนัดล่าสุดนี้เองนะครับในส่วนของเกมในบ้านนะครับของลอริยองนะครับ4 ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านนะครับเก็บชัยชนะไปได้ครั้งเดียวเท่านั้นในนัดที่เจอลองส์นะครับที่เหลือก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะช่วงฟอร์มในบ้านช่วงหลังของลอริยองนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับโอลิมปิกลียงกับ10 นัดล่าสุดดูดีขึ้นมาเลยนะครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้เพียงแค่2เท่านั้นเองครับนัดล่าสุดนะครับเจอกับลิวนะครับนัดนี้พลาดไปแบบน่าเสียดายครับจบสกอร์ที่0-1 แพ้ไปนะครับก่อนนั้นนะครับบุกไปเยือนลองส์นะครับเสมอกันไป1-1นะครับทำให้ตอนนี้ลียงเนี่ยเก็บชัยชนะไม่ได้มา2นัดติดแล้วนะครับ ในส่วนของเกมเยือนนะครับของลียง4 ครั้งล่าสุดนะครับที่ออกไปเยือนนะครับก็แพ้ให้กับโมนาโกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับที่เหลือก็ยังไม่แพ้ใครเลยก็ถือว่าแข็งแกร่งนะในส่วนของเกมเยือนของโอลิมปิกลียงครับใช้ได้นะครับชนะไปครั้งหนึ่งในนัดที่เจอกับทรัวส์นะครับก็ถือว่าดูดีพอสมควรในส่วนของเกมเยือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะครับของทั้ง2ทีมนะครับลอริยองนะครับวันนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-1-4-1 นะครับนัดนี้จะไม่มีจูเลียนลาปอตนะครับที่ยอดใบเหลืองสะสมครบนะครับก็ติดโทษแบนไปนะครับแต่คาดว่าน่าจะได้มอริสเจนส์กับเข้ามาแทนนะครับรวมไปถึงทางเจเรมี่มอเรลนะครับที่แม้จะฟิตพร้อมในนัดนี้นะครับแต่นัดนี้มันจะทีมต้นสังกัดนะครับก็ต้องอยู่พักอยู่ ข้างสนามตามระเบียบนะครับส่วนอื่นๆคาดว่าน่าจะใช้ชุดเดิมจากนัดที่แล้วนะครับที่เก็บชัยชนะเหนือแบรสไปได้นะครับ ไม่น่าจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นอื่นไม่น่าจะ rotate ครับสำหรับทางลอริยองนะครับทางลียงนะครับนัดนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับนัดนี้จะไม่มีซินาลี่นะครับดิโอมองเด้นะครับแล้วก็ไรอันนะครับเชกีที่เจ็บนะครับแต่ก็จะได้เจโรมบัวเต็งนะครับ กองหลังจอมเก่าครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแม้จะไร้ชื่อในตอนฝึกซ้อมช่วงวันพุธที่ผ่านมานะครับแต่นัดนี้โค้ชเขาเรียกมาติด ทีมแน่ๆนะครับรวมไปถึงทาง จะได้นะครับเจสันเบเนเยอร์แล้วก็เจฟไรเย่นะครับอเดเลตนะครับที่พร้อมนะครับหากถูกเลือกให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับมี2ตัวนี้ spare ไว้ฟิตพร้อมนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าครบพร้อมนะครับสำหรับลียงในนัดนี้นะครับสรุปเลยละกันนะครับลอริยองนะครับที่ล่าสุดนะครับเกือบแย่นะที่นัดที่เจอแบรสที่เก็บชัยชนะไปได้นะครับเนื่องจากแบรสเนี่ยเหลือ10คนนะครับตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกนะครับทำให้ตอนนี้นะครับลอริยองหยุดสถิติไม่ชนะใครมา2นัดติดไว้ตรงนั้นจากนัดล่าสุดที่เอาชนะแบรสไปนะครับซึ่งนัดนี้มาเจอกับลียงนะครับที่ผิดหวังจากนัดล่าสุดนะครับแพ้กับลิวแบบไม่น่าให้อภัยนะครับซึ่งพวกเขาได้เปรียบกว่ามากนะครับในนัดนั้นนะครองบอลเยอะกว่าโอกาสยิงเยอะกว่านะครับแต่ไม่คมเองครับจบสกอร์ไม่ได้นะครับซึ่งหากว่า นัดนี้เนี่ยลียงนะครับเล่นได้อย่าง นัดที่แล้วนะครับจบเกมคาดว่าคงไม่น่าจะมีอะไรต้องห่วงครับจบเกมถ้าลียงเล่นได้อย่างฟอร์มที่เจอกับ ลิวนะครับจบเกมนี้ลียงชนะไปแน่ๆนะครับเก็บ3แต้มไปได้แน่นอนนะครับนัดนี้นะครับและนี่นะครับคือทั้งหมดของติวบอลเต็งในวันนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับหากว่าชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหากมีข้อคิดเห็นเห็นด้วยเห็นต่างยังไงคอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ผมแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ